สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นดราม่าระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งมีความขัดแย้งอะไรกันหลายอย่าง แล้วเขาก็จะมาเคลมอะไรของจากฝั่งไทยหลายอย่างเช่นกันครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะการต่อสู้ เรื่องของโขนแล้วก็อะไรเยอะแยะ <laughs> เยอะแยะมากมายครับก็คือสาเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของกุนขแมร์นั่นเอง แต่ตรงนี้นะครับก็เรียกว่าอาจจะทำให้ชาวโคราชไม่พอใจเป็นอย่างมากเมื่อผู้ใช้ Facebook ชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการ เคลมนะครับว่า ย่าโมหรือท้าวสุรนารีเนี่ยเป็นคนเขมรเขาเรียกว่าทำเอางงเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นเพจเพจ Facebook ของ คนกัมพูชาที่มีการเคลมว่าย่าโมเป็นคนเขมรนะครับโดยที่เขาก็โพสต์ไว้ตามนี้คำแปลก็ประมาณว่าย่าโมหรือที่รู้จักกันในชื่อนะโมเป็นชาวกัมพูชาที่มีญาติอยู่ที่อำเภอสำโรงชองเกาจังหวัดอุดรมีชัยจนถึงทุกวันนี้สามีของเธอทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนครราชสีมาเมื่อกษัตริย์ลาวเจ้าอนุวงศ์ยกกองทัพลาวมาตีจังหวัดนครราชสีมายายก็คือเขาแปลเขาแปลไทยนะครับจาก Google เรียกว่ายายก็น่าจะเป็น ถ้าก็หมายถึงน่าจะหมายถึงย่าโมเขาก็บอกว่า ยาย่าโมคนนี้มอบสุรากับทหารให้กับกองทัพลาวและกองทัพลาวก็พ่ายแพ้ในคราวนั้นกษัตริย์ลาวชื่อพระเจ้าอนุวงศ์ถูกสยามจับใส่กรงเหล็กนำไปเฝ้ากษัตริย์สยามรัชกาลที่สามในกรุงเทพเมื่อปีพศสองสามเจ็ดหนึ่งและสวรรคตต่อมาบันทึกนี้ได้เลื่อนเป็นสตรีชาวสยามส่วนกษัตริย์ลาวยังถูกชาวลาวสร้างไว้เป็นเทวรูปในเวียงจันทร์ก็ว่ากันไปนะครับ คราวนี้เรามาดูประวัติของท้าวสุรนารีจากวิกิพีเดียบ้างครับผมก็บอกว่าท้าวสุรนารีหรือคุณหญิงโมต้นฉบับเรียกว่าท่านผู้หญิงโมนิยมเรียกว่าย่าโมเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ไทยในฐานะวีรสตรีมีส่วนกอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพเจ้าอนุวงศ์พระมหากษัตริย์เวียงจันทร์เมื่อปีสองสามหกเก้าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวภายหลังคุณหญิงโมก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นท้าวสุรนารีตามประวัตินะครับก็บอกว่าเดิมมีนามว่าโม แปลว่าใหญ่มากหรือท้าวมโหโลงเป็นชาวเมืองนครราชสีมาโดยกำเนิดเกิดเมื่อปีระกาพศสองสามหนึ่งสี่มีนิวาสถานอยู่ ณบ้านตรงกันข้ามกับวัดพระนารายณ์มหาราชวัดกลางนครทางทิศใต้ของเมืองนครราชสีมาชอบเล่นกระบี่กระบองแต่เด็กเป็นธิดาของนายกิมและนางบุญมามีพี่สาวหนึ่งคนชื่อแป้นาผลไม่มีสามีจึงอยู่ด้วยกันจนวายชนมีน้องชายหนึ่งคนชื่อจุกเนี่ยครับผม ต่อมาปีสองสามสามเก้าเมื่อโมนะครับหรือท้าวย่าโมเนี่ยได้อายุอายุได้ยี่สิบห้าปีได้แต่งงานสมรสกับนายทองคำขาวพนักงานกรมราชกรมการเมืองนครราชสีมาต่อมานายทองคำขาวได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระภักดีสุริยเดชตำแหน่งรองปลัดรองปลัดเมืองนครราชสีมานางโมจึงได้เป็นคุณนายโมและต่อมาพระภักดีสุริยเดชได้เลื่อนเป็นพระยาสุริยเดชตำแหน่งปลัดเมืองนครราชสีมาคุณนายโมก็ได้เป็นคุณหญิงโม ชาวนครชาวนครราชสีมาเรียกท่านทั้งสองเป็นสามัญว่าคุณหญิงโมและพระยาปลัดทองคำท่านเป็นหมันไม่มีทายาทสืบสายโลหิตชาวเมืองนครราชสีมาทั้งหลายจึงพากันเรียกแทนตัวคุณหญิงว่าแม่มีผู้มาฝากตัวเป็นลูกหลานกับคุณหญิงโมอยู่มากซึ่งเป็นกำลังและอำนาจส่งเสริมคุณหญิงโมให้ทำการใดๆได้สำเร็จเสมอหนึ่งในลูกหลานคนสำคัญที่มีส่วนกับคุณหญิงโมเข้ากอบกู้เมืองนครราชสีมาจากกองทัพเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ณทุ่งสำริดคือนางสาวบุญเหลือ ท้าวสุรนารีเป็นคนมีสติปัญญาหลักแหลมเล่นหมากรุกเก่งมีความชำนาญในการขี่ช้างขี่ม้ามีม้าตัวโปรดใส่สีดำและมักจะพาลูกหลานไปทำบุญที่วัดสระแก้วเป็นประจำเสมอท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อเมษายนพศสองสามเก้าห้าเดือนห้าปีชวดจัตวาศกจศหนึ่งสองหนึ่งสี่สิริรวมอายุได้แปดสิบเอ็ดปีถ้าดูตามนี้ก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามีที่มาเป็นคนเขมรหรือไม่มีได้บอกว่าเป็นเป็นชาวเมืองนครราชสีมาโดยกำเนิดเท่านั้นเองนี่นะครับ แต่ก็ไม่ทราบว่าไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะครับคือมันก็เป็นเรื่องของโซเชียลจะเขียนหรือจะอะไรก็ได้แต่ก็ควรจะมีแหล่งอ้างอิงตามนี้แน่นอนว่าเราก็มีแหล่งอ้างอิงของเราเขาก็มีแหล่งอ้างอิงของเขาแต่ว่าจากไหนก็ไม่ทราบนะครับซึ่งตรงนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวไทยมากโดยเฉพาะชาวนครราชสีมานะครับก็คงไม่ชอบแน่ๆที่เจอโพสต์นี้เข้าไปของชาวเขมร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ